หนังสือเสียง เรื่อง ความลับของคนที่ขายอะไรก็สำเร็จ Selling Secret เชอร์มาน รัตนพงษ์ตระกูล เขียนและอ่าน บทที่ 3 ฉีกกฎแห่งการโน้มน้าว ทำไมคุณถึงขายสิ่งนี้ กฎแห่งการโน้มน้าวข้อที่ 1 อย่าขายอะไรที่คุณไม่รักมัน และไม่ตื่นเต้นกับมัน ถ้าคุณคิดจะเอาดีในการขาย หรือขายจนเปลี่ยนชีวิตคุณให้สำเร็จและร่ำรวยขึ้นมา คุณต้องไม่คิดตื้นๆว่า ฉันขายอะไรก็ได้ ฉันพูดไปได้เรื่อยๆ ฉันไม่กลัวผู้คน ฉันเข้าไปขายได้ทุกคน ฉันไม่สนใจว่าใครจะเป็นลูกค้าหรือไม่ ฉันสนใจขายเอาเงินเป็นครั้งๆ หรือใครจะไม่ซื้อจากฉันอีก เพราะพลาดที่ซื้อจากฉันครั้งแรก ก็ช่างมัน ฉันก็ขายคนใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ นั่นช่างไม่มีศิลปะและจิตวิญญาณในการขายเอาซะเลย ลองสมมุติว่าคุณเป็นคนซื้อ และบังเอิญรู้ความคิดในใจของคนขายคนหนึ่งที่คิดแบบเนี้ย คุณจะอยากซื้อของจากเขาแม้แต่สักครั้งไหม แน่นอนว่าไม่ เพราะคุณคิดว่าเขาไม่ใช่นักขายที่เป็นมืออาชีพ เขาขายทุกอย่างได้แบบมั่วๆ โดยไม่สนใจว่าเขาต้องชอบมัน หรือมันต้องเป็นสินค้าที่ดี จึงไม่แปลกใจถ้าเขาขายสินค้าที่แย่ๆให้คนมากมาย ถามว่าเขาให้ความสำคัญกับลูกค้าคนไหนไหม ไม่มีทาง ไม่มีใครที่เขาแคร์จริงๆ เขาแค่ประจบสอพลอในฐานะลูกค้าจนคุณซื้อมัน แล้วเขาก็หายไปจากชีวิตคุณ เพราะเขาขายของแย่ๆให้คุณ เขาไม่แคร์ความผิดหวังอะไรของคุณ เพราะเขามีลูกค้าคนต่อๆไปให้ขายได้อีก เขาไม่แคร์อะไรนอกจากขายบางสิ่งให้คนบางคน แล้วเขาก็ควักเงินในกระเป๋าซื้อมัน เขาไม่ได้คิดสร้างลูกค้า ไม่ได้คิดจะประสบความสำเร็จ และไม่ได้คิดจะเป็นนักขายมืออาชีพ เพราะเขาไม่ดีพอที่จะเป็นมันได้ หวังว่าเขาที่พูดมา คงไม่ใช่คุณ เพราะถ้าใช่ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่เลย จึงจะคิดมีชีวิตที่ร่ำรวยมหาศาลจากการขายได้ แต่ก็ไม่สายเกินไป คุณทำได้ เริ่มจากเรียนรู้กฎข้อแรกของการขายก่อนว่า อย่าขายอะไรที่คุณไม่รักหรือไม่ตื่นเต้นกับมัน เพราะอะไร เพราะถ้าคุณไม่รักและไม่ตื่นเต้นกับมัน เป็นไปได้สองอย่างว่า มันไม่ใช่ของดี หรือมันไม่ใช่ของที่เหมาะกับคุณ ซึ่งทั้งสองอย่างคือสิ่งที่คุณไม่ควรขายเป็นอันขาดในชีวิตนี้ ทำไมคุณถึงรักสินค้าชิ้นหนึ่ง เพราะคุณรู้ว่ามันเป็นของดี มีคุณภาพ คุณใช้แล้วดี คุณรู้สึกดีกับมัน และทำไมคุณถึงตื่นเต้นกับสินค้าชิ้นหนึ่ง เพราะคุณชอบมัน หลงไหลมัน คลั่งไคล้มัน จนอยากจะบอกต่อให้โลกรู้ว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหน ไม่มีทางที่คนรอบตัวคุณจะไม่รู้จักสิ่งนี้ หรือไม่เคยถูกคุณแนะนำสิ่งนี้ คุณอาจบอกหรือกระทั่งรบเร้าให้พวกเขาซื้อ หรือพูดทั้งวันว่าคุณชอบมันแค่ไหน พูดซ้ำๆจนพวกเขาเบื่อ นั่นแหละสิ่งที่คุณต้องขาย ไม่มีอะไรเหมาะกับคุณมากกว่านี้ ไม่มีอะไรที่คุณจะขายแล้วรวย เท่าสิ่งที่คุณรักและตื่นเต้นกับมัน อีกอย่าง คุณรู้สึกยังไงกับสิ่งสิ่งหนึ่ง ย่อมง่ายมากที่คุณจะทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างนั้น ถ้าคุณตื่นเต้นกับมัน คุณจะทำให้คนอื่นตื่นเต้นกับมันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามอะไรมากเลย แต่ถ้าคุณไม่ตื่นเต้นกับมัน เพราะมันไม่ใช่ของดี และคุณไม่ชอบมัน คุณจะต้องฝืนทุกอย่างที่คุณพูดและแสดงออกมา คุณคิดว่าลูกค้าจะดูออกไหม ว่าความตื่นเต้นและความหลงไหลที่คุณแสดงออก มันจริงหรือเสแสร้ง แน่นอนเขาดูออก ยิ่งตอนที่คุณต้องการันตีว่าเขาจะแฮปปี้สุดๆที่ซื้อมันไป แล้วคุณก็จินตนาการว่าเขาจะเมินใส่คุณตอนเจอคุณครั้งหน้า เพราะเขาโคตรจะผิดหวัง สีหน้าคุณจะยิ่งบ่งบอกความไม่มั่นใจของคุณชัดเจน เพราะคุณกำลังไม่จริงใจกับเขา ดังนั้นก่อนคุณจะไปขายของให้ใคร ขายมันให้ตัวเองให้ได้ซะก่อน ถ้าคุณแน่ใจว่ามันดีจริงๆ เมื่อเทียบกับราคาที่จ่าย คุณภาพมันดียิ่งกว่า พูดง่ายๆ ถ้าเป็นคุณ คุณก็ซื้อ และถ้าคุณยิ่งใช้มันในชีวิตจริงด้วยก็ยิ่งดี ไม่มีอะไรต้องเตรียมตัวมากมายในการไปขายสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเลือกให้ตัวเอง คุณจะปล่อยมันออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และขายได้อย่างน่าทึ่ง อีกอย่างที่สำคัญ ขายของที่เหมาะกับคุณ ไม่มีอะไรจะง่ายไปกว่าการขายของที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์ของมันได้ด้วยตัวเอง เช่น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงริมฝีปากเซ็กซี่เซ็กซี่ และคุณขายลิปสติก คุณแค่ทามันบนปากคุณ ไม่ต้องพูดอะไรมาก ตลอดเวลาที่ผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ตรงหน้าคุณ และคุยกับคุณ เธอจะจ้องมองปากคุณแบบไม่ละสายตา และสุดท้ายเธอจะถามคุณว่า ริมฝีปากคุณเซ็กซี่มาก ใช้ลิปสติกอะไรเหรอ ปัง คุณขายลิปสติกให้เธอได้ละ 1 แท่ง หรืออาจจะ 5 แท่ง หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณขายเน็กไทที่คุณผูกสิ นั่งยืดๆหน่อยเวลาไปกินข้าวข้างนอก ให้แน่ใจว่าความเท่ของเน็กไทคุณสะดุดตาหนุ่มๆทุกคนที่นั่งโต๊ะเดียวกัน หรือถ้าไม่มีคนถาม คุณจับเน็กไทคุณขึ้นมาเลย แล้วถามพวกเขาว่า คุณชอบเน็กไทผมไหม ถ้ามีคนตอบว่า ชอบ หรือมันเท่ดีนะ คุณปิดการขายละ บอกเขาเลยว่า พรุ่งนี้ผมจะเอามาให้คุณเส้นหนึ่ง ราคามันไม่แพงเลย รับรองได้ ถ้าเขาไม่ถังแตกอยู่จริงๆ เขาจะไม่ถามคุณตรงนั้น หรือตอนนั้นต่อหน้าทุกคนหรอกว่า เท่าไหร่ เพราะ2เหตุผล 1 เพื่อความเท่ของเขา และ 2 เพราะคุณบอกเขาว่ามันไม่แพง เชื่อไหม บางครั้งถ้าสิ่งที่คุณขายอยู่บนตัวคุณ โดดเด่นจนเตะตาคนอื่น คุณแทบไม่ต้องขายเลย แต่สิ่งนั้นจะขายตัวมันเอง บางทีคนอาจไม่ได้เห็นสินค้าบนตัวคุณ แต่เห็นจุดเด่นบางอย่างของคุณ แล้วสนใจว่าคุณทำยังไง เช่น คุณหุ่นดี มีกล้ามเนื้อ หน้าท้องเฟิร์ม ใช่เลยหุ่นในฝันของเขา เขาจะถามว่า ผมต้องทำยังไงถึงจะได้หุ่นแบบนี้ คุณก็ตอบเลยว่า คุณต้อง work out และกินอาหารเสริม มีโปรตีนตัวหนึ่งที่ผมรับประทานอยู่ มันดีที่สุด จากนั้นไม่เกิน 5 นาที คุณจะได้ปิดการขายอาหารเสริมตัวนั้น ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ยุคนี้คือยุคที่คุณต้องขาย แต่คุณจะทำเงินได้มากที่สุดและเร็วที่สุด เมื่อคุณหลงไหลและตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณขายอย่างเต็มเปี่ยม นี่คือกฎแห่งการโน้มน้าว การโน้มน้าวที่ไม่จริงใจ ทั้งเหนื่อยและยาก แต่การโน้มน้าวที่จริงใจ ทั้งสนุกและง่าย และถ้าคุณจะขาย คุณต้องเลือกอย่างหลัง ก่อนคุณจะโน้มน้าวให้คนอื่นซื้อบางสิ่ง คุณไม่ต้องหาเหตุผลว่าทำไมเขาควรซื้อมัน เพราะเหตุผลนั้นอยู่ในความรู้สึกคุณอยู่แล้ว ก็มันดีที่สุดสำหรับคุณ และคุณชอบมัน มันก็ต้องดีที่สุดสำหรับเขา และเขาก็ต้องชอบมันสิ กฎแห่งการโน้มน้าวข้อที่2 เปิดการขายให้คุณและของที่คุณขายมีระดับขึ้น แน่นอน เรารู้กันว่าการเปิดการขายที่ดีที่สุดต้องใช้คำถามที่ตื่นเต้น เร้าใจ กระตุ้นอารมณ์ และเปิดประตูไปสู่การขายต่อและปิดการขาย ไม่ใช่ปิดประตูตั้งแต่ประโยคแรก เช่น สมมุติว่าคุณจะขายชุดเดรสสุดเซ็กซี่ให้ผู้หญิงคนหนึ่ง ท่าทางเธอดูเหมือนแต่งงานนานละ ไม่น่าจะมีอะไรหอมหวานในความสัมพันธ์ละ แทนที่คุณจะถามเธอว่า คุณยังเดทกับสามีอยู่ไหม แน่นอน เพื่อจะขายชุดเดรสนี้ให้เธอใส่ไปเดทกับสามี แล้วเธอก็ตอบกลับมาว่า ไม่ เราไม่ตื่นเต้นกับเรื่องเดทหรืออะไรพวกนั้นละ แต่ถ้าคุณเลือกถามว่า คุณยังอยากเดทกับสามีคุณอยู่ไหม ถ้าอยาก คุณรู้ไหมว่าอะไรจะทำให้สามีคุณอยากเดทกับคุณอีกครั้ง แล้วคุณก็หยิบชุดเดรสนั้นขึ้นมา ในขณะที่เธอกำลังจ้องมองมันอย่างตื่นเต้น และเขินนิดๆ คุณก็พูดว่า นี่ไงล่ะ ชุดที่จะทำให้คุณเซ็กซี่ที่สุด เซ็กซี่แบบดูเหมือนไม่ตั้งใจ แล้วสามีคุณจะมองคุณอย่างตะลึงและชวนคุณออกเดท คุณเชื่อฉันไหม มันเหมาะกับคุณมาก และคุณต้องการสิ่งนี้ เอาล่ะ แค่หอมปากหอมคอกับการเปิดการขาย เพราะมันไม่ยากอย่างที่คิด คุณรู้เทคนิคนิดหน่อยก็เปิดการขายได้แล้ว แต่ที่สำคัญกว่าคือ การขายและการปิดการขาย ซึ่งในกฎข้อนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีใหม่ ที่จะใช้โน้มน้าวลูกค้าหลังเปิดการขายได้อย่างมีแต้มต่อขึ้น นั่นคือ คุณต้องฉีกกฎแห่งการโน้มน้าว หรือการขายแบบเดิมๆ ที่คนขายจะบอกคุณว่าทำไมคุณต้องซื้อมัน เช่น เขาจะเริ่มบอกว่า สิ่งนี้ดีแค่ไหน และมันจำเป็นกับคุณแค่ไหน หรือเหมาะกับคุณแค่ไหน แล้วคุณก็ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะคุณรู้สึกรำคาญ ถ้าคนขายพูดซ้ำๆว่า ชุดนี้เหมาะกับคุณนะ คุณต้องมีสักชุด ซื้อเลยค่ะ คุณอาจจะยิ้มเจือนๆแล้วเดินหนี จริงๆ คุณก็พร้อมเปิดใจกับการที่มีคนมาขายของให้คุณ แต่การขายที่คุณไม่ชอบที่สุดก็คือ เขาพูดอยู่ได้ว่าคุณต้องมีมัน ต้องซื้อมัน โดยไม่สนใจว่าคุณจะชอบมันไหม ต้องการมันไหม คุณเบื่ออะไรพวกนี้ คุณอยากเดินหนี เพราะสิ่งที่เขาพูดมันดูยัดเยียด แล้ววิธีที่เขาใช้มันเดิมๆ คุณเจอมาบ่อยแล้ว คุณน่าจะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า การยัดเยียดทำให้ทุกอย่างดูราคาถูก ไม่ว่าจะคนขายหรือของที่เขาขาย และยิ่งทำให้คุณไม่ต้องการมัน แต่ถ้าของบางอย่างอยู่กับที่ และคุณเดินเข้าไปหามัน ยิ่งมันมีเรื่องราวด้วย จะยิ่งดูแพง แล้วคุณจะยิ่งอยากได้ เช่น ถ้าคุณใส่ชุดเดรสสุดเซ็กซี่นั้นเดินเฉียดไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วหันมองเธอ คุณเห็นแววตาเธอเป็นประกาย จึงถามเธอว่า คุณชอบชุดนี้ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็ยิ้มเขินๆ คุณบอกเขาต่อว่า ฉันรู้ เพราะฉันใส่ชุดนี้ทีไร จะมีหลายคนบอกว่าชอบมันทุกที ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยล่ะ จริงๆแล้วอ่ะ ชุดนี้ขายอยู่ที่ร้านฉันเอง ฉันออกแบบเพื่อให้ผู้หญิงที่ใส่ดูเซ็กซี่และมีระดับ ถ้าคุณอยากได้รีบแวะมาที่ร้านนะคะ ฉันจะให้ราคาพิเศษคุณ แล้วคุณก็ยื่นนามบัตรให้เธอ เอาล่ะ สมมติวันนี้คุณทักทายเป้าหมายที่เจอแบบนี้สัก10คน คุณจะขายได้10ชุดหรือมากกว่านั้นไหม เป็นไปได้นะ เพราะพวกเธอหลายคนก็จะพาเพื่อนมาด้วยไงล่ะ นี่คือจุดคิดสำคัญ หลายคนยังไม่เข้าใจว่าคน 99% ไม่ชอบถูกยัดเยียด แต่ชอบรู้สึกเป็นอิสระ ไม่ชอบฟังอะไรที่น่าเบื่อ แต่ชอบฟังเรื่องราวหรืออะไรใหม่ๆ ความรู้สึกผ่อนคลาย สบายๆ และตื่นเต้นนิดๆ คือเหตุผลที่ทำให้เขาซื้อ คนที่ไม่เข้าใจก็ยังจะพยายามบอกลูกค้าว่าทำไมเขาต้องซื้อมัน แม้เขาจะดูไม่ฟัง เพราะนั่นคือสิ่งที่สมองเขาเคยชินแล้ว ไม่กระตุ้นให้เขาสนใจการขายของคุณ เท่ากับ ทำไมคุณถึงขายมัน มีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไร นี่ต่างหากคือสิ่งใหม่ต่อสมองเขา ลองดู แล้วคุณจะเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ทำไมคุณถึงขายสิ่งนี้ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเลือกมัน อะไรที่ทำให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งนี้ ทำไมคุณคิดว่ามันเหมาะกับคุณ ทำไมคุณคิดว่ามันคู่ควร ที่คนมีระดับอย่างคุณจะขายมัน คุณตอบคำถามเหล่านี้กับตัวเองให้หมด แล้วเอาไปเล่าให้ลูกค้าฟังหลังคุณเปิดการขาย คุณไม่ต้องใส่ใจว่าทำไมเขาต้องซื้อมัน คุณโฟกัสที่การเล่าเรื่องราวให้เขาฟังก่อนว่าทำไมคุณถึงขายมัน และเล่าให้จับใจ เล่าให้ประทับใจ คุณเริ่มโดยถามตัวเองตรงหน้าลูกค้าว่า ทำไมผมถึงขายมัน แล้วคุณก็พูดต่อไป รู้ไหมว่าคุณใช้คำถามนี้เปิดการโน้มน้าวที่สุดยอดของคุณได้ โดยไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ากำลังถูกโน้มน้าว เขาจะตั้งใจฟังคุณ จินตนาการ และเริ่มรู้สึกเหมือนที่คุณต้องการให้เขารู้สึก ถ้าคุณต้องการให้สิ่งนี้ดูแพง มีระดับ มีคุณภาพ มีคุณค่า หรือมีรสนิยมในความรู้สึกของเขา คุณทำได้ง่ายๆ เพียงพูดทิ้งท้ายว่า เพราะอย่างนี้ ผมถึงคิดว่าสิ่งนี้ดีพอ และคู่ควรที่ผมจะขายมัน แล้วคอยดู เขาจะอยากได้มันทันที มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ คุณเคยเห็น Luxury Brand ไหนที่ต้องออกมาบอกลูกค้าไหมว่า ทำไมเขาต้องซื้อมัน เช่น Chanel เคยต้องออกมาบอกผู้หญิงทุกคนไหมว่า คุณต้องใช้มัน กระเป๋าใบนี้จะทำให้คุณดูมีคลาสขึ้น หรือคุณไม่เหมาะกับกระเป๋าแบรนด์นั้นนะ คุณเหมาะกับแบรนด์เรา เชื่อสิ ลองใช้มัน ไม่ พวกเขาไม่เคยทำอย่างนั้น พวกเขามุ่งมั่นกับการดีไซน์สิ่งที่หลงไหล ผลิตสินค้าคุณภาพ และสร้างเรื่องราวให้มัน ไม่จำเป็นต้องบอกว่าทำไมทุกคนต้องมีหรือต้องซื้อ เพราะสินค้าบอกคุณค่าของมันเอง นั่นคือมันมีระดับและจะยกระดับคนที่ใช้ จำไว้ โลกนี้มีลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่สุด2กลุ่ม คือคนที่มีระดับ และคนที่อยากมีระดับ นั่นหมายถึงเกือบทุกคนเป็นลูกค้าของคุณได้ ถ้าคุณสามารถกระตุ้นและตอบสนองความต้องการให้เขาได้ และทำให้เขารู้ว่าทำไมเขาต้องมีสิ่งนี้ และต้องการสิ่งนี้ โดยไม่ต้องพูดตรงไปตรงมา คุณจะแพงและขายได้ โดยแทบไม่ต้องขายเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่างบทสนทนาที่1คุณโฟกัสที่ทำไมเขาต้องซื้อมัน คุณ นาฬิกาเรือนนี้เหมาะกับคุณสุดๆ มันเรียบหรูเท่ และจะทำให้คนเชื่อถือคุณมากขึ้น คุณเป็นนักธุรกิจระดับท็อป แค่นี้ไม่แพงเลยที่คุณจะลงทุนกับมัน คุณพยายามโน้มน้าวเขาจากบุคลิกภาพเขา และสิ่งที่คิดว่าเขาต้องการ ลูกค้า ที่จริงผมกำลังมองหานาฬิกาสปอร์ตมากกว่า เพราะเรือนหรูๆแบบนี้ผมมีแล้ว เขาไม่สนใจที่คุณพูดก่อนหน้านี้เลย และกำลังปฏิเสธคุณอย่างสุภาพ คุณ เอาน่า คุณมีหลายเรือนก็ได้นี่ ผมมั่นใจว่าคุณจะใส่เรือนนี้บ่อยที่สุดด้วย หลังจากที่คุณซื้อมัน คุณไม่ฟังความต้องการของเขา และยังพยายามขายสิ่งที่คุณต้องการขาย ลูกค้า โอเค ถ้าผมอยากได้มันเมื่อไหร่ ผมจะบอกคุณ เขาตอบยิ้มยิ้มและคิดในใจว่า ไม่มีวันนั้นแน่ๆ ตัวอย่างบทสนทนาที่2คุณโฟกัสที่ทำไมคุณถึงขายมัน คุณ ทุกอย่างที่ผมขาย ผมต้องเป็นเจ้าของมันด้วย1ชิ้น เพราะถ้าผมไม่คลั่งไคล้มัน ผมจะไม่ขายมัน นาฬิกาเรือนนี้ก็เช่นกัน ผมบอกได้เลยว่า มีไม่กี่คนในโลกที่เหมาะกับมัน ผมและคุณคือหนึ่งในนั้น คุณเปิดการขายด้วยวิธีพูดใหม่ว่าทำไมคุณถึงขายมัน ซึ่งกระตุ้นความสนใจของเขา และการันตีความน่าสนใจของนาฬิกาเรือนนี้ขึ้นไปอีก ด้วยการบอกว่าคุณคลั่งไคล้มัน ลูกค้า ใช่ มันเหมาะกับคุณจริงๆ แล้วเขาก็เหลือบมองนาฬิกาที่ข้อมือคุณ แล้วเขาก็พูดต่อว่า แล้วทำไมคุณถึงคิดว่ามันเหมาะกับผมล่ะ เขาเปิดโอกาสให้คุณขายต่อ โน้มน้าวต่อ เขาอาจไม่รู้ตัว แต่ในอารมณ์และสถานการณ์เนี่ย เขาพร้อมที่จะซื้อมันได้ทุกเมื่อ คุณ 1. เพราะคุณเท่พอที่จะใส่นาฬิกาเรือนนี้ 2. เพราะคุณอยากดึงดูดผู้คนเหมือนผม ผมรู้ เพราะผมก็นักธุรกิจเหมือนกัน และ 3. เราทั้งคู่เป็นคนลงทุนกับตัวเอง และได้กำไรจากทุกอย่างที่ซื้อ อย่างนาฬิกาเรือนนี้ผมให้ไม่เกินเดือนหลังจากคุณใส่มัน คุณจะได้เงินคืน10 เท่า คุณยิ้มและชี้นิ้วไปที่เขาอย่างมั่นใจ ทุกสิ่งที่คุณพูดคือสิ่งที่เขาถามคุณ คุณไม่ได้โน้มน้าวให้เขาต้องซื้อมัน คุณแค่พูดในสิ่งที่คุณคิด และบังเอิญเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ยิน ลูกค้า คุณพูดถูก เขาถูกใจในสิ่งที่คุณพูด แล้วเขาก็พูดต่อ ผมชอบมัน ผมจะซื้อมัน ลองเทียบดูว่าการขายโดยโฟกัสที่ทำไมเขาต้องซื้อมัน กับทำไมคุณถึงขายมัน แบบไหนที่กระตุ้นความสนใจ ทำให้ลูกค้าตั้งใจฟัง และเปิดโอกาสให้คุณโน้มน้าวและขายของให้เขามากกว่ากัน แน่นอนอย่างหลัง แต่คุณต้องเตรียมตัวไว้ให้ดีที่จะพูดบางสิ่งที่น่าตื่นเต้น เพื่อโอกาสปิดการขาย 70% ตั้งแต่เริ่มเปิดการขาย ลองดูตัวอย่างจากบทสนทนาข้างต้น
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks